หันมามองตัวเองนะว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงของเรา ตัวครูนะครูคิดว่าพวกเราหลายคนเนี่ยที่อยู่ในสภาวะพวกนี้นะคะ เราต้องกลับไปย้อนดูว่าอะไรที่เป็นเนี่ยเรื่องที่ครูยกมาวันนี้ก็เกี่ยวข้องก็คืออะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสะสมมา บั่นทอนสุขภาพจิตสุขภาพใจเรามาอย่างยาวนานสุขภาพกายด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูมาเข้าเรื่องต่อ เขาบอกว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะอดทน ลองถามตัวเองดูสิว่ามีอะไรในชีวิตของคุณบ้าง ที่คุณกำลังอดทนอยู่ อาจเป็นงานที่ไม่ชอบ เพื่อนที่ toxic ความสัมพันธ์ที่จืดจาง หรือแม้แต่นิสัยที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การอดทนกับสิ่งเหล่านี้ในระยะยาวไม่เพียงแต่จะบั่นทอนความสุข แต่ยังอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราด้วยทำไมเราถึงเลือกที่จะอดทน เครื่องหมายคำถาม ความกลัวการเปลี่ยนแปลงนะหรือการก้าวออกจาก comfort zone บางคนกลัวหรือไม่อยากที่จะก้าวออกจาก comfort zone นั่นเองนะเราอาจกังวลกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย กลัวความผิดพลาด หรือกลัวการถูกตัดสินอันนี้นะคะ เป็นความกลัวที่หลาย ๆ คนประสบพบเจอนะคะ เราทุกคนนะเป็นปัจเจกบุคคลและทุกคนก็เป็นแบบนั้นนะคะครูเราก็เป็นแบบนั้นนะคะ ในทุกระยะเวลาเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราแบบโอ้เป็นครูแล้วเป็นคนเก่งนะ แต่เราก็แค่เฝ้ามองดูสภาวะอารมณ์ของตัวเองนะคะ เราอาจคุ้นเคยกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แม้ว่ามันจะไม่ดีนักก็ตาม ความเคยชินทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แม้จะเป็นความปลอดภัยจอมปลอม ความเชื่อผิดๆบางครั้งเราถูกสอนมาว่าการอดทนคือคุณธรรม อันนี้คือความเชื่อที่ผิดๆเนาะ หรือการยอมเสียสละคือสิ่งที่ควรทำเสมอไป ก็จะมีเรื่องของความสมดุลนะคะ ใน law of universe ที่ครูสอนด้วยนะคะ ก็คือ ก่อนที่เราอยากเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่สมดุลนั่นเองนะคะ แล้วก็แต่ในความเป็นจริงการเสียสละที่มากเกินไปอาจทำให้เราสูญเสียตัวตน ความรู้สึกผิด เราอาจจะรู้สึกผิดหากเราเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงหรือกลัวว่าจะทำให้คนอื่นผิดหวังนะคะ ข้อนี้ก็มีหลายท่านเป็นนะคะ ทำไมเราควรกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ว่าทำไมนะ why ทำไมเราควรกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเรามาขยายความตรงนี้กันนะคะ หนึ่งนะคะก็คือเพื่อความสุขที่แท้จริง เพราะชีวิตนั้นสั้นเกินไป ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าที่จะต้องอดทนทนทุกข์กับสิ่งที่ไม่จำเป็น การเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง คือการให้โอกาสตัวเองได้มีความสุขอย่างแท้จริง เพื่อการเติบโต การเปลี่ยนแปลงมักนำมาซึ่งโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต การก้าวออกจากสถานการณ์ที่ไม่ดี จะเปิดทางให้เราได้พบกับสถานการณ์ใหม่ ๆ และพัฒนาตัวเอง อันนี้ก็เป็นอะไรที่หลาย ๆ คนเคยประสบมาเลยนะคะ แล้วครูก็เคยเป็นนะคะ การก้าวออกมาจากสถาน